วันนี้อยู่กับซาวด์การ์ดที่เป็นที่นิยมมากที่สุดและถูกพูดถึงมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบ กับ Evo สี่ by audient เป็นยังไง ไปแกะกล่องมาพร้อมกัน สำหรับจุดเด่นของเจ้าตัว Evo สี่ ตัวนี้นะครับหนึ่งเลยก็คือมีฟังก์ชัน Smart Gain Smart Gain คืออะไร เป็นฟังก์ชันที่ช่วยในการตั้งค่า gain ให้โดยอัตโนมัติ ไม่ดังเกินไป จนแตกไม่เบาเกินไป จนทำให้ทำงานยากนะครับ ถัดมาตรงนี้เป็นช่อง Instrument นะฮะทำไมถึงต้องทำแยก เพราะว่าตรงนี้จะรองรับ High Impedance แล้วก็วงจรข้างในนะครับ เป็นแบบ J F E T ซึ่งมีคุณภาพสูงมากครับ เจ้าตัวนี้ก็ให้มาด้วย และอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ให้มาก็คือฟังก์ชัน Loop Back กำลังได้รับความนิยมอย่างมาก เพราะว่าฟังก์ชัน Loop Back เนี่ยสามารถไปใช้ในการ live stream ได้ทำพอดแคสต์ได้ด้วยนะครับ เจ้าตัวนี้เขายังเคลมอีกว่าเป็นซาวด์การ์ดที่ Ultra Low Latency อีกด้วยนะครับ โอ้โห สุดยอดมากซาวด์การ์ดตัว ห้าพัน กว่าบาทให้ Ultra Low Latency มานะครับหนึ่งปุ่มสามารถควบคุมได้ทุกอย่างทำงานได้สะดวกสบายมาก ๆ สุดท้ายการดีไซน์ดูสิครับ ดีไซน์ได้เรียบหรู แล้วก็เล็กกระทัดรัดสามารถพกพาไปอัดบันทึกเสียงเนี่ยที่ไหนก็ได้ตามสโลแกนเขาเลยครับ Make Recording Easy ส่วนปุ่มต่างๆ จะใช้งานอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับสำหรับปุ่มและช่องเชื่อมต่อของเจ้าตัว Evo สี่ นั้นมีอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มจากช่องแรกเป็นช่องเชื่อมต่อหูฟังนะครับ เป็นรูปแบบแจ็ค ที อาร์ เอส ช่องถัดมาเป็นช่อง Instrument อย่างที่บอกไปนะครับ ช่อง Instrument วงจรข้างในจะเป็น ดี ไอ แบบ เจ เอฟ อี ที มากันที่ข้างหลังนะครับ ช่อง Input สอง ช่องเป็นแบบ Combo Jack สามารถเสียบได้ทั้ง เอ็กซ์ แอล อาร์ แล้วก็ ที อาร์ เอส ช่องถัดมาเป็นช่อง Monitor Out นะครับ สามารถต่อจากช่องนี้ไปที่ลำโพง Monitor ได้โดยตรง โดยผ่านแจ็คแบบ ที อาร์ เอส ส่วนช่องนี้เป็นช่องจ่ายไฟแล้วก็เป็นช่องเชื่อมต่อระหว่างโน้ตบุ๊ก iPad iPhone ผ่านสาย ยู เอส บี Type C หนึ่ง เส้นนะครับสำหรับปุ่มการใช้งานของเจ้าตัว Evo สี่ นั้นประกอบไปด้วยปุ่มแรกนะครับ เป็นปุ่มจ่ายไฟ Phantom สี่สิบแปด โวลต์ เจ้าตัวนี้สามารถจ่ายไฟ Phantom แยกกันอย่างอิสระ การจ่ายไฟ Phantom นั้นก็แสนจะง่าย เราเลือกไปที่ Channel ที่ หนึ่ง เราแค่กดไฟ Phantom ปุ๊บ เท่านี้ไฟ Phantom ก็จ่ายมาที่ Channel หนึ่ง เรียบร้อยแล้ว ปุ่มถัดมาเป็นปุ่ม Channel นะครับ ก็คือเลือกการตั้งค่า Channel นั่นเอง สมมติเราจะเลือกตั้งค่า Channel ที่สองแล้วก็แค่กดไปที่ Channel ที่ สอง แล้วก็สามารถปรับ gain ได้เลย ปุ่มถัดมาเป็นปุ่ม Smart Gain บอกได้เลยว่าปุ่มนี้เป็นปุ่มฟีเจอร์หลักของเจ้าตัว Evo สี่ นะครับ ผมจะทำการแนะนำการใช้งานเจ้าตัว Smart Gain คร่าวๆนะครับ ตอนนี้เราได้ต่อไมโครโฟนสายเข้าไปที่ Channel ที่ สอง การทำ Smart Gain ขั้นตอนแรกกดไปที่ปุ่ม Smart Gain นะครับ กดไปที่ Channel ที่เราต้องการทำ Channel ที่ สอง แล้วกดปุ่ม Smart Gain อีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้จะเป็นเริ่มการวิเคราะห์เสียงแล้วนะครับ ผมก็จะพูดไปเรื่อย อ่ะตอนนี้เป็น Smart Gain เรียบร้อยแล้วนะครับผม ปุ่มถัดมาเป็นปุ่มมอนิเตอร์ สมมุติเราจะฟังจาก Input ที่เข้ามาที่ sound card โดยตรง เราก็หมุนไปทางซ้ายสุด เราจะฟังจากโปรแกรมทำเพลงจากคอมพิวเตอร์ เราก็หมุนไปที่ขวาสุด ปุ่มถัดมาเป็นปุ่ม Master Volume นะครับ ก็คือปรับความดังเบา ไม่ว่าท่านจะฟังจากหูฟัง หรือว่าฟังจากลำโพงมอนิเตอร์ก็ปรับได้ที่ปุ่มนี้เป็นปุ่ม Master Volume นั่นเองนะครับ สรุปเจ้าตัว Evo สี่ นี้เหมาะกับใคร เหมาะกับมือใหม่ เหมาะกับมืออาชีพที่กำลังตามหาซาวด์การ์ดที่มีฟีเจอร์แบบจัดหนักจัดเต็มในราคา ห้าพันห้า ห้าร้อยห้าสิบห้า บาท ถ้าใครสนใจเจ้าตัว Evo สี่ ตัวนี้ สามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ ATprosound ดอท คอม หรือทักแฟนเพจมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้รายการ AT Unbox ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและตั้งค่าเห็นโพสต์ก่อน จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ ย้อนชมคลิปเก่าได้ที่ YouTube Channel AT อย่าดูเพลินกด Subscribe กันด้วยจ้า อีกหนึ่งช่องทางรับข้อมูลข่าวสารวงการเสียงได้ที่เว็บไซต์ เอ ที และสมัครสมาชิกวันนี้รับส่วนลดสินค้าทันที